พบกับผมในเกมครับ Pocket Edition นี่จะมาเล่น เซิร์ฟออนไลน์แบบ ทีมแดงน้ำเงิน แล้วก็ไม่มีอะไรมากแค่เล่นไปเฉยโอ้ยตอนนี้เราได้เซิร์ฟนี่ นะครับ เราต้องบุกไป เซิร์ฟนี้เราต้องบุกไปเอาบูทเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นขนแกะหรือเปล่าโอ้ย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 โดนตีโดนตีนั่นไงอยู่เดทเลย โอเคมาละ เรามาอยู่ด้านนอก เฮ้ยน้ำเงินบุกน้ำเงินบุก น้ำเงินบุก เราบุกสิ รออะไรหรอ พี่ไม่รวยหรือว่าไม่ดี โอ้ย ล่วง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  กลับมา อ้าว ตายซะงั้นนะเอ้าไอ้ไฟ ลงมาทำไมล่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ฝั่งน้ำเงิน เรามาอยู่ ฝั่งน้ำเงินครับเราต้อง มุ่งแววขนแกะให้ได้เร็วที่สุด ไป ย่า ไม่ ลาโลกลาก่อน มาละ <coughs> เราอยู่ทีมแดงนะครับ วิธีการดูก็ดูง่ายๆดูชื่อคน ไม่ก็ดูตรงขอบๆแล้วมันจะเป็นสีแดง โอเคครับ ทางที่ดีเราต้องไปทางที่พวกเรา ไปเยอะที่สุด ไปเยอะที่สุดแล้วก็ตายเยอะที่สุดมันตายหมดแล้ว ไม่ได้ตายเพราะอะไรหรอก ไฟล่วงไป เสบา เจอแล้วอย่าหนีอ้าวอยู่ฝั่งมึงอ่ะแหละเอาไอ้ไฟ อยู่ทำไมล่ะ โอ้ มันเด้งออกจากเซิร์ฟหมดเวลา ทั้งหมดเวลามันมีเวลาจำกัด เราต้องรีบไปเอาขนแกะให้เยอะที่สุดโอ้มีคนวางแล้ว งั้นเราไปทางสีม่วงแล้วกัน เราไปเอาขนแกะสีม่วง ที่อยู่ฝั่งนี้ นะครับโอ้โหแล้วสีน้ำเงินมันเอาขนแกะฝั่งเรามาวางตะเปะตะปะเลย โอเคครับมา โอ้ยระวังร่วงระวังร่วงระวังร่วง เฮ้ยมีคนมามีคนมา อย่าหนีดิมันก็อยู่ฝั่งมึงอะกันไว้พวก เฮ้ยอย่าเลยโอ้ยโอ้อ้าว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  เฮ้ยเด็กดอก แป๊ว เฮ้ย
คนข้างหลังมึง
นี่อยู่ฝั่งน้ำเงินอ่ะ โอ้ นี่ครับ ไม่น่าเชื่อ อ่ะเอากรอบเพชร ระวังมันบั๊กด้วย อ๋อใครอุดวะเนี่ย เราไปประมาณสัก3มัน ก็โอเค แล้วที่เหลือ เตรียมตัววิ่งครับ โกยทยม โกยทยมโกยทยม เฮ้ยอย่ายุ่งกับเพื่อนกู อย่ายุ่งกับเพื่อนกู อย่ายุ่งกับเพื่อนกูอย่ายุ่งกับเพื่อนกูอย่ายุ่งกับเพื่อนกูไม่อย่ายุ่งกับเพื่อนกูอย่ายุ่งกับเพื่อนกู โอ้ตายแน่เลย อ้าวเวแล้ว อย่าโอ้นั่น นี่มีคนวางแล้วเราต้องไปเอาขนแกะสีม่วง ไม่ค่อยมีใครจะรอด เอนเดอร์ใครอยู่ทีมสีฟ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราต้องวิ่งโอ เค เราจะบุกฝ่ายแดงอย่างฉับพลัน กูกลัวที่ไหน กลับมานี่ เอ้ยเอ้ยหลบหน่อยหลบหน่อยพวก ผมขุดไม่ได้เอ้ย ให้หลบหน่อยพวกผมขุดไม่ได้โอ้ต่างคนก็ต่างขุดเอา มาเชิญ ไม่ต้องขุดอ่ะ อ้าว เลยพวกโอ้ยเหลืออีก4อีก3อีก2อีก1อ้าวอีก0นะหมดเวลา เซิร์ฟมีเวลาจำกัดแล้วเป็นอย่างนี้นะแล้วตอนนี้ เราก็ปาไป5 นาที 35แล้ว จะเป็นอีกรอบนึง เอ้ยตอนนี้เราอยู่ฝ่ายแดง ป้องกันโอ้โห
ไหนลองดูใน5
เจอ
ที
ฮะ
ลองดูใน5 ที
มัน หายไปแล้วมันจะขึ้นมาเป็นบางทีอะ เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่มีอะไรเลย ไอ้พวกสัตว์ทองทั้งหลายมันไปต่อบันไดไปวะ ไป ไปไปเลยไปเลยไปเลย
มันบอกไว้ห้ามต่อ
โอเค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  ก็เรามาถึง ฝ่ายน้ำเงินทีมน้ำเงิน ดินแดน อย่าฆ่าเพื่อนตูอ้าว
ไม่หมายก็สิ
โอ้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 มันตีไกลยังอ่ะ
ตายครับ
โอ้มันตีไกลยัง มา
อ้อมเอาคลิป
เอาคลิปลง YouTube
กูจำได้
เอ้ยเอ้า ข้อผิด